สวัสดีชาว Hello World ทุกคนนะคะ วันนี้แม่ก็จะพามาเที่ยววัดที่จังหวัดอยุธยาค่ะ คลิปนี้ก็จะอิงประวัติศาสตร์นิดนึงเนาะทุกคน ทำบุญถวายสังฆทาน รับพรและกรวดน้ำกันนะคะ
ไม่ออก
สาธุ
ไอ้ตัวใหญ่
วันนี้เราอยู่วัดอะไรนะวัดธรรมธิการาช จังหวัดอยุธยา วันนี้เป็นวันมาฆบูชาเราเลยพาลูกๆมา ทำบุญเดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันแล้วเมื่อกี้เราได้ไปถวายสังฆทานที่วัดละ วันนี้เป็นวันที่คนไม่ค่อยเยอะดีมากเลยแล้วก็สวยด้วยดู ต้นโพไหมใช่ไหมต้นโพดูรากเขาดิ
อื ม สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่าน่าจะเป็นร้อยปีนะ
อู้
ใหญ่มากเลย
วันนี้พระพระประธานหรือพระพระคู่วันนี้คือว่าชื่อว่าหลวงพ่อขาวใช่
หลวงพ่อขาว
เราก็จะมาไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยนะ ก็จะเอาไก่มาให้ท่านว่าท่าน ทรง โปรดไก่
ไหนเข้าไปดูข้างในกัน
ไปไปไปตามมาตามมา คือทางเข้าวัดเนี้ยจะมีสองข้างนะ มีฝั่งทางนู้นเป็นทางเข้าแล้วอีกฝั่งนี้ ของเราเข้ามาทางบึงพระราม
คนไม่เยอะ
คนก็ใช่คนไม่เยอะ ไปเดี๋ยวเราพามาเขามีทำบุญแผ่นกระเบื้องเลยไหมกระเบื้องโบสถ์นะครับ
เป็นเจ้าภาพซ่อมแซมหลังคาโบสถ์นะจ๊ะ
มาเราวนฝาแล้ว
คุณละมีสู้มีสู้
อ๋อวิสุง
วัดธรรมิกราชแห่งนี้นะคะถือเป็นโบราณสถานที่มีตำนานเล่ากันว่าได้สร้างขึ้น
ข้างในก็จะมีหลวงพ่ออยู่ด้วยนะ
อืมสวยมากเลยข้างใน
ตั้งแต่สมัยอยุธยา แล้วก็มีการบูรณะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ลองคิดดูสิว่าผ่านมากี่ร้อยปีแล้ว
ลองตกไปเลย
ยังคงมีความสวยสดงดงามของศิลปะ และความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราได้ดู และเรียนรู้ประวัติความเป็นมา และนำไปเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะ เดี๋ยวมามีจะพาไปเดินชมความสวยงามรอบโบสถ์ทั้งภายในและภายนอกกันเนาะ ไปตามพี่ๆเขาไปเลยค่ะ
ดูด้านหลัง อันนี้มา มาดูด้านหลังกัน ขึ้นมาทุกคน
เขาเรียกว่าต้นไม้ไหน
มา
ก็จะบอกอะไรหน่อย
อันนี้คือด้านหลังโบสถ์แล้วก็จะมีต้นลีลาวดีโอ้โหใบหายเลย เหลือแต่ดอก นี่ก็ต้นลีลาวดีเหมือนกัน
สวยอ่ะ
อะไรขึ้นไปบนนั้นอ่ะ
น้องตกนะคะลูก ค่อยๆลงนะ แล้วก็มีต้นขนุนด้วย
โหสวยมากเลยด้านหลังโบสถ์
นี่คือด้านหลังโบสถ์ถูกต้อง
โหต้นขนุนดกมากนะ
อ่า มาลงมาข้างล่าง
พอเดินออกมาทางด้านหน้าโบสถ์ตรงข้ามฝั่งนู้นก็จะเป็นเจดีย์สิงห์ล้อมนะคะ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่หาดูยากมาก เพราะวัดส่วนใหญ่ก็จะปั้นเป็นรูปช้างอย่างเช่นวัดช้างล้อม แต่เดิมมีสิงห์ล้อมทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัว ปัจจุบันเหลือเพียง ยี่สิบ ตัวเท่านั้นค่ะ เนื่องจากว่าเขาก็ปรักหักพังไปตามกาลเวลา เดี๋ยวเราเดินลอดซุ้มไปสักการะบูชาหลวงพ่อขาวในโบสถ์กันก่อนนะคะ พอเข้ามาในโบสถ์แล้วสิ่งแรกที่รู้สึกได้ก็คือความเย็นเงียบ แล้วก็สงบมากเลยค่ะ บริเวณนี้ก็คือที่ที่เรามาถวายสังฆทานไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็มาไหว้พระขอพรหลวงพ่อขาวก่อนที่เราจะออกไปเดินชมโบราณสถานข้างนอกนะคะ ทุกคนสามารถจุดธูปเทียนบริเวณด้านหน้าโบสถ์ก่อนเข้ามาได้เนาะ ในโบสถ์ก็จะอนุญาตให้วางแค่ดอกไม้อย่างเดียว
แต่ปลาคำไปเองอ่ะ
ได้ได้ก็ปล่อยไปตรงนี้
ไม่ต้องปล่อยปลาช่อนอ่ะ
ปลาช่อนคุณพ่อไม่ให้ซื้อ
โอ้คนนี้ปลาดุกนะปลาดุก
ไปมาหาพ่อเร็วคอปิกมาคอปิกจับ
มาแล้ว
แต่ตรงนี้ลูกระวังตก
อ๋อโอ๊ย
อ่ะคอปิกจับทีละจับ
ปล่อยปลาดุก
อ่ะอ่ะคอปิกจับตรงนี้คอปิกปล่อยตรงนี้ ขยับอีกลูก ลงลงอีกได้ไม่ต้องกลัว
อ่าปล่อยเลย
หนึ่งสองสามไป
ดูแลตัวเองนะ อ่าต่อไปเป็นคิวของปลาไหล
ปลาไหลนะขอจับหน่อยนะมันเหมือนงู
อุ้ย
ปลาไหล
ตัวมันตัวแบบ
ขอจับนิดนึง
มันเป็นลื่นๆเนาะใช่ไหม
ใช่ลื่นๆนี่ปลาไหลเป็นอย่างนี้
ว้าย
ไหนไหนอ่ะ
โอ้ย
ขอลองรูปมันหน่อย
ได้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 อาจับจับ
ขอลอง
อ่ะ
อ้าวขอรูป
อยากให้พ่อจับแล้วก็อีกลูก
โอ้ยพอรูปไม่ไม่ทันแล้วมั้ง นี่นี่ปลาไหลปลาไหลนี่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 
ไป
จืดไป
มีหอยเชอรี่ด้วยขอจับหน่อย
มันเหมือนงูเลยอาจับดิลูกจับได้อาจับเลย เห็นไหมตัวมันจะลึกๆ
ก็ขอลองจับหน่อยนะ
ได้ดินี่ปลาไหลเออเหมือนงูเลยอ่ะปลาปิกจับ
ไม่เอาอยากให้พ่อเอามาแล้ว
อ่ะอ่ะ อันนี้ตัวเล็กกว่า ปลาไหลเราได้มาสี่ตัวเอง เขามาถุงไว้
มีสองตัวเหรอ
อ่ะจับจับลูกจับ
เฮ้ย
แกพี่ลองจับดิมันลื่น
อ่ะอ่ะ อ่ะจับเลยลูกจับเลยเร็วๆมันลื่น เห็นไหม
กลิ่นคาวๆเลย
อุ้ยเออกลิ่นเหม็นคาวอ่ะอีกตัวนึงไปเลย
ไป
โอ้ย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 
ไปอ่ะปล่อยตัวนึง
โอ้ย
โอ้เหมือนงูเลย
แล้วงูนี่แหละ โอเค
ไปโชคดีนะ บึงพระรามเงียบสงบมากๆ บรรยากาศนะ
แม่วันหน้าวันหลังอยากทำวันหน้าวันหลังอ่ะ ทำเร็วๆด้วย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาคนเพื่อนขึ้นไปบนสะพานใช
อ่ะไปดูสิ่ลูกสำรวจบึงพระรามหน่อยว่ามัน
มาสิ
สวยขนาดไหน
อ๋อ
ชมวิวในบึงหูสวย
นี่กระดอกบัว
ดอกบัว
ดอกบัวตอนนั้นไม่อยู่คนเดียว
ใช่ ดอกสีชมพูดอกเดียวใหญ่ด้วย
อืม และเห็นที่เราไปปล่อยปลาด้วย
ใช่ค่ะ น้ำเป็นสีเขียวเลยนะ
มันเป็นสีเขียวได้ไงอ่ะ
มีตะไคร่น้ำ
เออ
ไปดูวิวสะพานนู้นหน่อย
พระพานู้นไหน
สะพานไหนดี
มันดิงดิงดิง
วันนี้แดดไม่ร้อนนะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะ เดินเล่นได้สบายเลย โอ้นกบิน
โอ้โห
นกบิน บินไปไหนนั่นน่ะ
ระวังตก อ้าม
สวยไหม วิวสวยมากเลย
อ้าม โอ้โห
โอ้วิวตรงนี้สวยอ่ะกราฟิก เอาไปกราฟิกถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ก็จะเป็นแบบวิวบึงไง ไหน
เฮ้ยตรงนั้นจะอ้าม
อุ้ย ตะกรวด ตะกรวด เขาไปไหนอะ
อ้ามดูตรงนั้นจะทอง
เขาไปไหนนะ เขาไปไหน ว่ายน้ำไปไหน ดูดิ
เขาจะกลับบ้านไปหาลูก
<laughs> กลับบ้านไปหาลูกเหรอ อุ้ย เขาจะขึ้นมาข้างบนหรือเปล่า บ้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่มากเลย
เว้ย ฮัลโหล
ว่ายน้ำอย่างสบายใจ ไปไหนนะ ไปไหนนะ
แม่หยิบรองเท้าให้หน่อย มาก็หยิบให้
ไปนู่นละ เขาไปนู่นละ
กลัว ตัวเงินตัวทอง
วิ่งไปดูกันไหม ไป วิ่งไปดูกันว่าเขาไปไหน ไหนเขาไปไหนแล้ว วิ่งไปไหนแล้ว โอ้นู่นนู่นนู่นโผล่หัวขึ้นมาแล้วนั่นไง
ไหน
นี่นี่ นี่นี่เห็นยังเห็นยัง
อุ้ย
โอ้ตัวใหญ่มาก
อุ้ย
อุ้ย เอ้า ดำน้ำหายไปแล้ว
ให้แม่ดูนี่ดิ ตัวอะไรอ่ะ
จิ้งจกน้ำหรือเปล่าคะ
จิงโจ้
จิ้งโจ้น้ำหรอ หรือจิ้งจกน้ำ
ดูในหนังสือดีไซน์สิ
แสดงว่าตัวเขาเบามากเลยนะ สามารถเดินบนผิวน้ำได้อ่ะ
เยอะเท่าไหร่ก็คนกลับได้
อ่า
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ไปละไปละ
ไปโน่นแล้ว
ไป เราไปหาคุณพ่อกันเถอะ
ไป ไป ดูดิดูเขาวิ่ง ตัวอะไรอ่ะ
หอยลูกหอย
กิจกรรมวันมาฆบูชาเสร็จเรียบร้อยแล้
กัน นะครับ ชาแล้วแล้ว
ว อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย